สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC Variety ครับ พบกันเช่นเคยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC กับผมองค์อาจธรรมนิธานะครับ คุณผู้ชมครับในช่วงเทศกาลวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก วันที่องค์การสหประชาชาตินะครับได้ประกาศให้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของโลกใบนี้ น่าภาคภูมิใจครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเป็นชาวพุทธวันนี้เป็นวันสำคัญ วันของพระพุทธเจ้า วันที่พระพุทธองค์ท่านประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน จึงเป็นวันที่เราจะได้ร่วมกันถวายพุทธบูชานะครับ นอกจากจะได้ถวายอามิสบูชาด้วยการเข้าวัดปฏิบัติธรรมทำบุญทำทาน หรือว่าร่วมกันเวียนเทียนแล้วก็จะได้มีโอกาสปฏิบัติบูชา นั่นคือนึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมสู่การปฏิบัติให้เป็นบุญกุศลและเป็นความสุขความสำเร็จในชีวิตนะครับ ดังนั้นองค์กรต่างๆทั่วทั้งประเทศไทยรวมถึงทั่วโลกจึงได้จัดกิจกรรมขึ้น เพื่อที่จะร่วมถวายพุทธบูชาและเป็นโอกาสให้ชาวพุทธให้พุทธบริษัทสี่ได้ร่วมกันเข้าวัดปฏิบัติธรรม แล้วก็ศึกษาคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็จะได้ร่วมกันณวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทยทั่วโลก องค์กรต่างๆ ก็รวมกันจัดกิจกรรม สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาขึ้น เช่นเดียวกับสถานที่แห่งนี้ครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์สาขานครราชสีมาที่มาที่นี่นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลามาห้างสรรพสินค้าก็จะนึกถึงการจับจ่ายใช้สอยนะครับ หรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจ แต่บัดนี้สถานที่แห่งนี้มีเรื่องของจิตใจครับ จัดต่อเนื่องมาแล้วนะครับสำหรับเทศกาลส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้จะเป็นครั้งที่ แปด นะครับ ส่วนบรรยากาศหรือเรื่องราวน่าประทับใจจะเป็นอย่างไร ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะไปเติมเต็มพลังใจให้กับทุกท่าน โดยเฉพาะท่านที่มีตำแหน่งหน้าที่หรือมีโอกาสที่จะจัดกิจกรรมเพื่อถวายพุทธบูชาจะได้ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อรับบุญกุศลในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกนะครับ ตอนนี้ผมได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะครับ คุณปรีชาลิ้มอั่ว ท่านดำรงตำแหน่งนะครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมาให้เกียรติสนทนาในรายการวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเรียกว่าพี่ปรีชานะครับ พี่ปรีชาครับ กิจกรรมที่ได้ร่วมกับคณะสงฆ์รวมถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจัดต่อเนื่องกันมา
ครับ ครับ
นั่นคือกิจกรรมการส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา
ครับ ครับครับ
จัดที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา
ครับ
แล้วก็เลือกใช้เป็นห้อง เอ็ม ซี ซี Hall
ครับ ก็เป็น Convention Hall ใหญ่
จุได้สักกี่ท่านครับ
เอ่อ พื้นที่ สี่พัน ตารางเมตร
ครับผม
นะครับ ถ้านั่งฟังธรรมด้วยกันก็ สี่พัน คนโดยประมาณ
โอ้โห ถือว่าเป็น
ครับ
ลานบุญที่ใหญ่มากเลยนะครับ
ครับ
จุดแรกเริ่มมีที่มาอย่างไรกับกิจกรรมครับ
ครับ คือในห้างสินค้านี่ก็มีคนหลากหลายที่เข้ามาช้อปปิ้ง
ครับ
ถ้าเราแบ่งคนเป็นสามวัย คือวัยเด็กเยาวชน วัยกลางคน แล้วก็วัยที่สวอาวุโสแล้ว เห็นว่าวัยที่เป็นสวเนี่ยก็มีใจที่จะไปทำบุญสุนทานกันเป็นประจำโดยเฉพาะ
ครับ
เกษียณแล้ว
ครับ
นะครับแต่วัยกลางคนก็มีภารกิจการงานมาก วัยเด็กๆก็เรื่องเรียนเรื่องเที่ยวนะครับตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างของคนสวก็คือวัยเกษียณกับวัยกลางคนเนี่ยมันก็เริ่มห่างไป
ครับ
เพราะด้วยภารกิจงาน แล้วด้วยความมีภารกิจงานมากกับวัยเด็กของเยาวชนคือลูกๆเราเนี่ยเราก็ห่างพอสมควร เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเราจะต่อเชื่อมกันลำบากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่มาสรรพสินค้าในส่วนใหญ่มาสองวัย
ครับ
วัยเด็กกับวัยกลางคน นะครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าสองวัยนี้เป็นวัยที่ต้องต่อเชื่อมให้ได้ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เขาได้มีโอกาสแวะเวียนจากเวลาที่เขามีอยู่แล้วนะครับ แล้วเข้ามาเติมอะไรบางอย่าง เราเรียกว่าเติมปัญญา
ครับ
เติมความเข้าใจนะครับ ตอนนี้จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทุกคนตั้งใจมา แต่ไม่ได้ตั้งใจที่มาเติม
ครับ
ให้แวะเวียนมาด้วยความบังเอิญบ้าง หรือว่ามีความตั้งใจมาจากบ้านบ้าง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาได้เสริมจากสิ่งที่เขาได้อยู่แล้ว ก็คือการมาจับจ่ายใช้สอยมาทานอาหารต่างๆกัน
ครับผม
เราก็เห็นว่าเยาวชนเนี่ยเป็นจุดหมายสำคัญ นะครับ เด็กนักเรียนในภาคการศึกษาเนี่ยเป็นเด็กที่ควรจะต้องให้เกิดความเข้าใจในจุดนี้เป็นเบื้องต้น
ครับ
เพราะว่าเวลาเขาเติบโตแล้วเนี่ยมันจะได้มีแก่นในหัวใจติดไปด้วย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าในวัยนี้เป็นวัยที่เราก็ผ่านกันมาแล้ว เราโชคดีที่เรามีผู้ปกครองหรือพ่อแม่เราเติมเชื้อให้เรามาพอสมควร
ครับ
เราก็ไม่อยากจะทิ้งเชื้อนี้ไปให้หายไป ก็อยากจะต่อเชื้อให้กับเยาวชน ซึ่งอาจจะเป็นหลานๆเหลนๆหรือว่าเป็นลูกค้าก็ได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เราจึงพยายามสร้างประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงขึ้นกว่าประโยชน์ที่มีอยู่แล้ว
ก็เรียกว่าในช่วงเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ครับ
ก็เข้าวัดทำบุญที่วัดใกล้บ้านหรือว่าวัดในชุมชน
ครับ
หรือวัดที่ศรัทธา
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันพอมาใช้เวลาของครอบครัว
ครับ
หรือได้มีโอกาสที่จะแวะเวียนมาจับจ่ายใช้สอย
ครับ
มาทำภารกิจที่อันตอนนี้ก็คือเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าสาขาของนครราชสีมาของเดอะมอลล์เนี่ยนะครับก็จะได้มีโอกาสมาเติมปัญญามาสร้างบุญกันด้วย
ครับ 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 ครับ
ทราบว่าจัดต่อเนื่องมาถึงปีที่แปดนะฮะ
ปีที่แปด ปีที่แปดแล้วครับ
การจะทำอะไรต่อเนื่องได้ถึงขนาดนี้ แล้วแต่ละครั้งนี่ก็ไม่ใช่วันสองวัน
ครับ ก็สามสิบวันไปอย่างน้อย
โอ้โห เป็นเดือนเลยต้องอาศัยสภากำลังและความร่วมมือกันมากทีเดียว
เป็นเดือน เดือนกว่า ครับ
หน่วยงานไหนบ้างครับที่ได้เข้ามาร่วมกัน
ก็ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จังหวัดนะครับ แล้วก็หน่วยงานภาครัฐ ตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ ครับ
นะครับ ท่านแม่ทัพภาคที่สอง ตำรวจภูธรภาคสาม เทศบาล อบจ และก็หน่วยเอกชนที่เขาเห็นความสำคัญ และก็ให้การสนับสนุน
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งที่ TheMallKorat เดอะมอลล์ส่วนกลางก็อนุเคราะห์พื้นที่ ให้เป็นพุทธบูชา
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ <coughs> การทำงานเนี่ย สามารถที่จะ มี พื้นที่บริการ
ครับ
นะครับให้ให้เกิดความสะดวกสบายได้
ครับ
ครับ
ก็เรียกว่าที่จอดรถพร้อม
ครับ
โอ้ลานบุญนี่พร้อมมากนะฮะพื้นที่เอ่อที่รองรับคนได้ครึ่งหมื่นนะฮะ
ครับครับ
ถ้าเกิดจัดกิจกรรม
ครับได้
หรือว่าจัดสถานที่ลงไปก็หลากหลายพัน
ครับ
แล้วแอร์เย็นสบายนะครับ
แอร์เย็นสบาย
<laughs> ในขณะเดียวกันก็เรียกว่าได้มาเอ่อกันทั้งครอบครัวกับภารกิจอื่นๆด้วย
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่จะทำให้ครอบครัวอบอุ่น แล้วก็ดึงเยาวชนได้เข้าสู่ธรรมะด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ในแต่ละปีมีวัตถุประสงค์ในการจัดงาน แล้วก็นำสู่กิจกรรมอย่างไรบ้างครับ
ครับคือเราก็ต้องหาโจทย์ให้ได้ว่าเยาวชนในกลุ่มที่เป็นปัจจุบันเป็นเป้าหมายหลักเนี่ย
ครับ
เขาชอบการท้าทาย ชอบสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นแต่ละปีแนวคิดแต่ละปีเขาจะแตกต่างกันออกไป ในปีนี้ใช้แนวคิดว่าสังสารวัฏ หรือว่าภาษาที่ขยายความคือวงจรแห่งทุกข์ ทำไมครับ
หมายความว่าในแต่ละปีก็จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรดีฮะ
เรียกว่า
เอ่อ หัวข้อ
หัวข้อของงาน
เพื่อการมาสืบค้นเข้าสู่วิถีของการศึกษา
ใช่ ครับ
อ๋อดีจังเลยครับ
ครับนี่ก็คือแต่ละแต่ละปีไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราใช้คำสังสารวัฏ
ครับ
คนอาจจะเคยได้ยิน แต่ว่า ไม่ไปใส่ใจความหมาย หรือว่าเคยได้ยินแต่ไม่รู้ความหมาย
ครับ
เคยได้ยินคำว่าเกิดแก่เจ็บตายก็ได้เหมือนกับเราเรียนพุทธวัตรมาแต่ก็ไม่ได้ไปใส่ใจนอกจากจะกินจะอยู่ที่เป็นปัจจุบันเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราคิดว่าถ้าหากว่ามีการปูพื้นให้เข้าใจ แล้วรู้ว่าผลของมันคืออะไร นะครับ ผมได้เคยอ่านหนังสือของท่านเจ้าคุณเล่มนี้ดีมากทีเดียว
อ๋อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาจารย์วัดตาชีโวนะครับ
ก็มาเป็นแนวคิดด้วยครับ ครับ ท่านเขียน
นักโทษแห่งสังสารวัฏ
นี่แหละครับ
อ๋อ เชื่อว่าหลายๆท่านที่ติดตามอยู่คงจะได้มีโอกาสอ่านเหมือนกันนะครับ
อันนี้คือเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่เราได้ใช้ชื่อนี้ด้วย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นผมอ่านหนังสือของหลวงพ่อท่านก็เลยมาคิดต่อว่าเอาละผมอยากจะมาสานในรูปแบบของการให้เห็นถึงข้อเท็จจริง
ครับ
ในการสร้างความเข้าใจแบบมีส่วนร่วม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามสังสารวัฏเนี่ยหรือวงจรแห่งทุกข์ตัวนี้เนี่ย เราพอเข้าใจแล้วแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
ถ้าหากว่ารู้เหตุ และรู้ผลผมเชื่อว่าคนเราอยากเป็นคนดีทุกคน
ครับ
นะฮะ
ก็เรียกว่ามาจุดประกายในการศึกษาธรรมะร่วมกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ต้องมีวิธีการที่จะสื่อสารหรือว่าดึงดูดความสนใจ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของแต่ละปีละปี
ครับผม
แต่ปีนี้น่าศึกษาจังเลยฮะ
แต่ละปี ครับ
สังสารวัฏ
สังสารวัฏวงจรแห่งทุกข์
เอ่อ วงจรแห่งทุกข์
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดจะหาวิธีการที่จะหลุดจากวงจรนี้
ครับ
ก็ต้องมา
ต้องมา
ศึกษาดูนะครับ
นะครับ ในกิจกรรมในงานวิสาขบูชาทั้งหมดเนี่ย หลักๆก็คือการได้มีโอกาสมาปฏิบัติบูชา
ครับ
การที่เราได้มีโอกาสมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อ อัญเชิญมาที่
อัญเชิญมาเก้าพระองค์นะครับจากหลายประเทศ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราได้มีโอกาสมาสักการะสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้น เราได้มาเวียนเทียนมาสวดมนต์มาเจริญสติด้วยกันอันนี้เป็นองค์หลัก
ครับ
อันที่สองเนี่ยเราก็มีกิจกรรมบุญคนไทยเราชอบบริจาคชอบทำบุญร่วมกันก็จะมาปิดทองพระพุทธรูปบ้าง
ครับ ครับ
นะครับมาถวายสังฆทานบ้าง
ครับ
นะครับหรือว่ามาตักบาตรหนังสือธรรมะด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับมาฟังธรรม
ครับ
นะครับเราก็ได้กราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มีบรรยายธรรมทุกวัน
อ๋อ
นะครับถ้าเป็นวันธรรมดาก็บ่ายสองโมง
ครับ
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณห้าโมงเย็น
ครับผม
นะไปมาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากมีบรรยากาศของกลิ่นอายของบุญของสติของปัญญาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเติมเต็มให้ก็คือการที่มีโอกาสมาชมเทศกาล
ครับ
เทศกาลแต่ละปีก็ต้องล้อตามกับแนวคิดเบื้องต้นหรือหัวข้อปีนี้สังสารวัฏเนี่ยแนวคิดก็คือว่า ทุกคนอาจจะเคยได้ยินและตกใจ หลังความตายแล้วไปอยู่ที่ไหนหรือตายแล้วไปไหน
ครับ ครับ
นะครับคนพูดตัวนี้แล้วพอพูดแล้วอาจจะกลัวสักพักนึงแล้วก็หายไป
ครับ
ถ้าหากว่าเราได้มาสัมผัสได้เรียนรู้ถึงขั้นถึงตอนจริงๆแล้วเนี่ยจะเข้าใจว่าเราไม่ตาย เราต้องไปอีกหลายภพหลายชาติ
ตายแล้วไม่สูญ
ไม่สูญ
ชีวิตเริ่มต้นใหม่
ครับ
เหมือนแค่รีเซ็ตเท่านั้นเอง
เปลี่ยนภพอ่านะฮะ
ใช่ไหมฮะ แต่สำคัญคือจะไปตรงไหน
อ่า ไปตรงไหนนะครับ
ครับ
จากครูบาอาจารย์ก็ได้แนะนำว่าเรามีทางสี่ทางที่จะไป นะครับ ทางที่เราทำบุญสุนทานมีศีลห้าประจำใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อาจได้เกิดกลับมาเป็นมนุษย์อีก
ครับ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเสมอต้นเสมอปลายเสมอตัว
คือพูดง่ายว่าไม่ขาดทุนไม่กำไร เสมอตัวรักษาสิ่งที่ดีเอาไว้ได้
ใช่ เสมอตัว ครับ
ครับ
ถ้ามีกำไรเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็อาจจะได้ไปสวรรค์
ครับ
ถ้าทำได้เป็นเรียกว่าอริยบุคคลสูงสุดก็อาจจะได้หลุดพ้นเป็นนิพพาน
ครับ
นะเหมือนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายแต่ถ้าหากว่าตรงกันข้าม
ครับ
เราหลงระเริงอยู่นะครับไม่มีศีลไม่มีธรรมคล้องใจอยู่บ้างเลยก็ต้องไปอบายแล้วตอนนั้น
ขาดทุนเลยอย่างนี้
ขาดทุนแล้วกลับยากด้วย
ครับ อืม
นะกลับยากด้วยเพราะฉะนั้นสี่ทางสี่ทิศนี้ เราเป็นคนเลือกพระพุทธเจ้าเป็นคนแนะนำเป็นคนบอกทางให้
ครับ
เราก็จะทำยังไงเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือของครูบาอาจารย์ที่ส่งทอดกันมา มาให้เกิดความเข้าใจแบบมีส่วนร่วม
ก็เรียกว่าให้รู้ว่าเราเกิดมาเพื่อการออกแบบชีวิตตัวของเราเอง
ครับ
โดยมีธรรมะชี้ทางพระพุทธองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณในการชี้แนะแล้ว
ครับ ชี้แนะแล้วครับ
แต่ว่าสิ่งที่ทาง เอ่อ พี่ปรีชากับทีมงานได้ร่วมกันก็นำเอาสิ่งนี้มาให้เป็นประโยชน์
ครับ
ท่านใดรู้แล้วก็มาทบทวน ท่านใดที่ยังไม่รู้ก็
มาเป็นเวิร์กช็อป
ใช่ไหมฮะ ได้มีโอกาสเข้าสู่
มา ใช่ใช่
วิถีคิดวิถีธรรมกัน
ครับ ครับ
โอ้ดีจังเลยครับ
ถ้าเราจะบอกว่าในเทศกาลเนี่ยจะสอนให้เรารู้ว่า ห้องที่เราเตรียมตัวไว้ก็คือเป็นห้องแนะนำ
ครับ
ก่อนเข้าไปเนี่ยว่าสังสารวัฏนี่คืออะไรเป็นแบบการศึกษาแบบเข้าใจง่ายๆของเยาวชน
ครับ
เมื่อไปแล้วก็จะมีโอกาสไปกราบครูบาอาจารย์นะครับ ที่เราได้ เห็นอาจจะเคยได้กราบท่านในสมัยท่านมีชีวิตอยู่นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นอริยสงฆ์
ครับ
ต่างๆนะครับอันนี้คือความหมายว่าเหตุดีผลดี ท่านเป็นเด็กเหมือนเรา ท่านเป็นเยาวชนเหมือนคล้ายๆเราท่านเป็นบุคคลเป็นสาธุชนจนทั้งท่านได้ไปเปลี่ยนอยู่ร่มกาสาวพัสตร์ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีสติ มีสัมมาสมาธิมีองค์ธรรมต่างๆมรรคมีองค์แปดเรียบร้อย
คือเรียกว่ามีพระมหาเถรานุเถระ
ใช่
แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นต้นบุญต้นแบบ
ครับ ครับ
ก็เรียกว่ามาเป็นฮีโร่ให้กับเรา
ใช่
ว่าบุคคลที่ท่านแม้เกิดอยู่ในยุคของเราไม่ได้ยุคพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ถ้าประพฤติดีปฏิบัติชอบ
ครับ ครับ ครับ
เหตุดี
ผลดี
ผลดี
ครับนี่คือสิ่งที่เราเอาให้ดูเป็นตัวอย่างว่านี่ของจริงนะ
ครับ ครับ
ส่วนเหตุไม่ดีผลไม่ดีอันนั้นก็มีอยู่หลายแบบที่ให้ดู
ครับ
ว่าผลนั้นมันร้ายจริงๆ
ครับ
แล้วก็ดอกเบี้ยสูงด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุไม่ดีผลไม่ดีและการที่เราได้มีโอกาสมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุทั้งหลายเนี่ยก็ถือเป็นบุญอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับนี่คือเอ่อสิ่งที่เราจะนำพาให้เยาวชนหรือสาธุชนทั้งหลายเนี่ยได้มีโอกาสเห็นสัมผัสแล้วก็คิด จากคำสอนของพระพุทธองค์ แล้วนำไปคิดดูซิว่า วิถีชีวิตเราขณะนี้ เราจะมีทางเดินไปทางไหน
ครับ
นะครับเราใช้คำง่ายๆว่าเราจะกล้าบุญกลัวบาปไหม กล้าบุญกล้าที่จะปฏิบัติดีด้วยศีล บาปสิ่งที่เราเรียกว่าไม่มีศีลหรือตรงข้ามกับศีลนั่นแหละสิ่งที่เราทำตรงนั้นมันเป็นยังไง
ครับก็เรียกว่าบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นคือทั้งศีล
เพราะฉะนั้น ครับ
สมาธิแล้วก็ปัญญา
ปัญญาครับ
มาจุดประกาย
จุดประกายกัน
ให้สว่างไสวขึ้นนะครับ
ครับครับ
โดยใช้พื้นที่ที่ทางพี่ปรีชา
ครับ
รับหน้าที่กับหมู่คณะในการดูแลอยู่ก็คือห้างสรรพสินค้า
ครับบุคณะครับ
TheMall นครราชสีมาในการจัดกิจกรรม
ครับ
แต่ก็ได้รับการสนับสนุนจากคณะสงฆ์
ใช่ครับ
จากทุกภาคส่วนเป็นหนึ่งในกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาร่วมกันนะครับ
จากทุกภาคส่วน ใช่ใช่ครับ
สำหรับผลตอบรับ เจ็ด ปีที่ผ่านมาสถิติหรือว่าความปลื้มประทับใจเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีใจว่ามีผู้ที่ได้เดินทางมาร่วมงานด้วย ปีที่แล้ว สองแสนสี่หมื่น คนครั้ง
กี่กี่วันครับ
เอ่อสามสิบสามวันปีที่แล้ว
โอ้ สองแสนสี่หมื่น
สี่หมื่นคนครั้ง หมายถึงว่าบางคนอาจจะมาสิบครั้ง
ครับ
นะครับติดต่อกัน
ครับ
บางคนอาจจะมาครั้งเดียวก็นับเป็น สองแสนสี่หมื่น คนครับเพราะเราจะมีเจ้าหน้าที่นับคนเข้าประตูไป
ดีจังเลยครับ
ที่น่าดีใจก็คือว่ามีเด็กนักเรียนเยาวชนเนี่ย หกหมื่นห้าพัน คน
ครับ
ปีนี้ พยายามเบ่งบานให้ถึงนักหนึ่งแสนคน
ครับผม
นี่คือกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
นักเรียนเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีการบ้านจากคุณครูมา จากโรงเรียนมาเขาอาจจะมาได้อะไรไม่มากหรอกแต่ได้มาสัมผัสกลิ่นอายของบุญกลิ่นอายของความรู้ทางความเป็นจริงของชีวิตที่พระองค์ได้ทรงวางรากฐานไว้แล้วเนี่ย
ครับ
ก็คือตัวเดียวก็คือบุญกับบาป
ครับ
นะเขาทำบุญได้บุญทำบาปได้บาป
รักบุญกลัวบาปแล้วก็ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
นะฮะ ครับ
นั่นคือแก่นสำคัญ
ครับ
ครับผม
แล้วพระองค์ได้สอนสอนเสมอว่ารู้คุณ ทำให้เด็กรู้คุณ คือตรงข้ามวันเนรคุณนะครับ
ครับ
นะฮะรู้คุณพ่อแม่ รู้คุณครูบาอาจารย์รู้คุณสังคม
ครับ
รู้คุณชาติ
ครับ
ทำเพื่อสิ่งเหล่านี้นอกจากตัวเองแล้วนะครับเพราะงั้นเราตอบแทนบุญคุณแผ่นดินแล้ว
ครับ
แล้วเราบอกว่าเราเป็นชาวพุทธ พุทธแบบไหน พุทธแบบพุทธที่เราเขียนไว้ในบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือพุทธแบบเข้าใจและปฏิบัติ
คือบางทีเวลาเราไปกรอกใบสมัครไปกรอกอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับกับการที่เราจะต้องรายงาน
อ่า
ตัวของเรา
ครับ ครับ
ก็จะมีถามอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ครับ
ศาสนาอะไรเราก็จะติ๊กทันทีว่าศาสนาพุทธสำหรับท่านที่นับถือพระพุทธศาสนามา
ครับ ครับ ครับ
แต่บางครั้งการที่เราติ๊กไปหรือตัดสินใจไปเนี่ยมาชี้วัดว่าตกลงเราเป็นชาวพุทธในระดับไหน
ครับ ครับ ครับนี่แหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกเราเป็นชาวพุทธ
ครับ
เราจำวันเกิดตัวเองได้ไหมได้ เราจำวันเกิดพระพุทธเจ้าได้ไหม
อันนี้ไม่แน่นะครับ
นี่แหละฮะนี่คือจุดประเด็น
เพราะว่าผมนี่มีประสบการณ์เลยครับ
ครับ
บางครั้งสับสนนะ ถ้าเราไม่ได้มาศึกษานะครับ
ครับ
เด็กๆยังสับสนว่าวิสาขะมาคะ
ครับ ครับ
บางครั้งยังไม่รู้ด้วยซ้ำวันไหนคือวันประสูติของพระพุทธองค์
ครับ
ครับผม
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกให้เป็นพื้นฐานว่าถ้าเราบอกเป็นชาวพุทธ นะครับเหมือนหนังสือหรือว่าทีวีที่เคยออกมาล้อเลียนว่าไปถามคนคนนี้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า ถามเป็นคนไทยใช่ตอบว่าเป็นคนไทยพยักหน้าก็คือในร้องเพลงลอยกระทงดิ นะฮะ
ครับ
ร้องไม่เป็นร้องเพลงชาติไทยไม่เป็นเขาไม่ใช่คนไทย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าถามว่าเราเป็นคนพุทธใช่ถ้าถามวิสาขบูชาคืออะไรถ้าเราตอบไม่ได้นี้เรายังไม่เป็นชาวพุทธ
แต่สำคัญตอบได้แล้วต้องนำสู่วิถีของการ
ปฏิบัติด้วย
ปฏิบัติ ตรงนี้ถือว่าเป็นแก่นสำคัญเลยนะครับ
ครับนี่คือที่มาว่าเราจึงได้จัดสัปดาห์วิสาขบูชาพุทธบารมีแต่คำว่าสัปดาห์นี้แปลว่าเจ็ดวันแต่การจัดงานสามสิบกว่าวัน
ครับ ครับ อาจจะหลายสัปดาห์
นะฮะ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ทำต่อเนื่องแล้วก็มีระยะเวลาที่ยาวนานพอให้ผู้สนใจได้เข้าร่วมนะครับ
สัปดาห์ ครับ เหตุผลที่ยาวนานเพราะว่านักเรียนเนี่ยถ้าหากเขาจะมาดักได้ประโยชน์เนี่ยวันหนึ่งอาจจะรับได้พันคน
ครับ
ถ้ามากกว่านี้มันก็จะประโยชน์น้อยลง
ครับ
เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทยอยกันมา
ครับ
จองคิวกันมาเราจึงจะมี วิทยากรอธิบายให้ฟังมีสิ่งที่เป็นสาระให้เขาได้สามารถรับรู้อย่างเต็มที่ เรามีนักเรียนแสนคนที่ตั้งใจมา
ครับ
ถ้าหากว่าวันละพันคน นะครับสามสิบวันก็สามารถทำได้เยอะแล้ว
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เราเตรียมไว้สำหรับเยาวชนเหล่านี้โดยเฉพาะ
ครับ
ให้เขาได้มีโอกาสได้มาแล้วมาอีก
ครับ
นะครับวันแรกมาเพราะว่าคุณครูจัดให้มา ครั้งที่สองมาเพราะว่าเขาพาพ่อแม่มา
ครับ
ครั้งที่สามเขามาเพราะว่าพ่อแม่พาเขามา
ครับ ดีจังเลยครับ เพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องของการเติมเต็ม
ครับ
ความสว่างไสวแห่งปัญญาให้ให้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แค่เปลี่ยน แค่รู้วิธีคิดชีวิตก็ก็เปลี่ยนได้
ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยน
หรือว่าสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นนะครับ
ครับครับ
ตรงนี้เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลวิสาขบูชาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่หนึ่งพฤษภาคม
ครับ
ถึงหนึ่งมิถุนายนสามสิบสองวัน
หนึ่งพฤษภาคมถึง
หนึ่งมิถุนายน
หนึ่งมิถุนายนนะครับ
เปิดสอดคล้องอย่างนี้ครับว่าจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่ มีสามสิบสองอำเภอ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกวันเราก็จะมีเจ้าคณะอำเภอ
อ๋อ
มาเป็นประธานสงฆ์ทุกวัน
ถือ
สามสิบสองอำเภอ
ครับก็แปลว่าพระมหาเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับมีเป็นประธานเจ้าคณะอำเภอทุกวัน
ครับผม
นะครับแล้วก็นายอำเภอทุกอำเภอ โดยว่าการจังหวัดได้ขอความร่วมมือให้พาเอ่อเรียกว่าเยาวชน นะครับหรือว่าเรามีพุทธสมาคมประจำตำบลประจำหมู่บ้านนะครับก็มามาสัมผัสด้วยกันเรียนรู้ด้วยกัน
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเราเกิดมาเป็น เป็นคนเป็นเด็กเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราก็มักจะเอ่ยปากว่าจีหรือว่าวลีวลีหนึ่งบอกว่าขอให้เกิดอาการครบสามสิบสอง
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขสามสิบสองนี้ก็เป็นตัวเลขที่มีเหตุผลในการทำให้รู้สึกความสบายใจ
ครับ
สามสิบสองอำเภอนะเราครบสามสิบสองความเป็นมนุษย์แต่เรามาเติมความมนุษย์ด้วยจิตใจที่มีพุทธะในหัวใจ
ครับผม
ครับ
ในขณะเดียวกันกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นประดุจกับเวที
ครับ
ที่ให้ทุกภาคส่วนแล้วก็ทุกทุกท่านที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยได้มีโอกาสแสดงออกถึงประโยชน์ที่เราจะได้ร่วมกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับเป็นเวทีในการศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมร่วมกัน
มีส่วนร่วม ครับ ครับ ครับ
เป็นแนวทางที่จะได้มาเติมเต็มซึ่งกันและกัน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันสำคัญที่สุดคือเรื่องของการมาให้กำลังใจหรือว่าได้มามองหน้าที่ของชาวพุทธที่แท้จริง
ครับ
ว่าเราต้องร่วมกันในจุดตรงนี้นะครับอันนี้สอบถามมาถึงเรื่องของแรงบันดาลใจสักนิดหนึ่งว่าการจะขับเคลื่อนงานในลักษณะของพระพุทธศาสนาซึ่งจริงเราก็ดูเราก็ดูแล้วเหมือนจะไม่ได้
ครับ ครับ
เข้ากับวิถีของทางด้านเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้ก็รวมการค้าอยู่เนี่ยนะครับความสับสนความวุ่นวายการจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆเนี่ยแต่กลับมีวิถีธรรมเกิดขึ้นมาถึงต่อเนื่องเจ็ดปี
ครับ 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 ครับ
แรงบันดาลใจที่พี่ปรีชาและหมู่คณะทำตรงนี้เพราะอะไรครับ
เอ่อ ผมมีลูกลูกสองคนนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะมอบ การศึกษาให้กับเขาเขาก็พอจะเลี้ยงตัวเองได้ ถ้าเราจะมอบทรัพย์สมบัติให้เขาเป็นทุนชีวิตเขาก็พอจะเลี้ยงตัวเองได้ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย เขาจะรอด อย่างไรให้เขาเป็นคนดีของสังคม ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมมีในใจก็คือความเป็นคนที่รู้จักนะครับบุญกับบาป เพราะฉะนั้นผมสอนบุญกับบาปเขาได้แต่ว่า เขาเองก็อาจจะรับได้ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำให้เขาดู อยู่เขาเห็น เป็นแบบอย่างให้เขาได้เป็นข้อสังเกตเนี่ย เราจะทำให้เฉพาะลูกเราสองคนเนี่ยสังคมเราก็จะอยู่ลำบาก
ครับ
ผมจะแบ่งปันยังไงให้ลูกสองคนหลานอีกแสนคน นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าผมอยากจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ครับ
ตอบแทนเอ่อเรียกว่า เป็นพระกุศลในในหลวงของเรา
ครับ
แล้วก็ตอบแทนเป็นเอ่อเรียกว่าถวายเป็นพุทธบูชาด้วยผมให้ลูกผมผมให้หลานผมและผมให้คนที่เราปรารถนาดีกับเขาซึ่งเขาเดินเข้าเดินเข้ามาหา ผมคิดว่า เราอยากตอบแทนบุญคุณแผ่นดินครับ
ผมนึกถึงคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านได้ให้แนวทางไว้ว่าเรามีตำแหน่งหน้าที่เอาไว้เพื่อการสร้างบุญสร้างบารมีไปด้วยได้ไม่ใช่ว่าเฉพาะการทำธุรกิจทางโลกเท่านั้น
ครับ ครับ
แต่ใช้โอกาสนี้ในการทำหน้าที่มอบสิ่งดีๆ
ครับ ครับ
ให้กับตัวของเราแล้วก็บุคคลรอบข้าง
ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นภาพที่ชัดทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้วอยากจะขอบคุณหรือว่าอนุโมทนากับผู้มีส่วนร่วมอย่างไร ตั้งแต่คณะสงฆ์องค์กรต่างๆ
ครับ
รวมถึงต้องบอกว่าทีมงานของเดอะมอลล์นครราชสีมาก็ลงกันเต็มแรงเลยนะครับเรียกว่าปกติจัดอีเวนต์ก็เป็นอีกเรื่องนึง
ครับเดอะมอลล์ ใช่ครับ ครับ
พอถึงเวลานึงก็มาเป็นกิจกรรมเพื่อสงบใจ
ฮะฮะ
นะครับ แต่ก็ต้องรับบุญใหญ่กันเยอะ เพราะว่ามีสิ่งที่ต้องทำเยอะมาก
ครับ ครับ
ตรงนี้อยากจะกล่าวความในใจกับความรู้สึกกับทีมงานอย่างไรบ้างครับ
คือผมเองทำงานคนเดียวแล้วทีมเดียวคงไม่ได้
ครับ
เพราะงั้นผมก็ต้องขอกราบรัตนาขอบพระคุณคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมานะฮะทุกรูปทุกองค์ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้แนวคิดและคอยกำกับผม ให้ถูกต้องตามตามธรรมนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองท่านเป็นท่านแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานอำนวยการจัดงานท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านนายกอบจท่านนายกเทศมนตรี ครูบาอาจารย์โรงเรียนต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะทีมงานที่ TheMallKorat ทุกคนนี่คือกำลังสำคัญที่ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งทีมงานที่ทำงานกับผมเนี่ยก็วัยรุ่นก็ ตื่นสายเนาะ ก็ตื่นเช้าขึ้นรู้จักตักบาตร
ครับ
รู้จักว่าวันนี้วันพระนะ
อ๋อ
รู้จักว่าวันนี้เราต้องมาใส่บาตรนะ
คือกิจกรรมนี้ปลูกศรัทธาไปด้วย
ปลูกศรัทธาไป
ดีจังเลยครับถือว่าเป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทางด้านศีลธรรมในองค์กรด้วย
นะฮะ ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นประโยชน์ให้กับ เอ่อ คนหมู่มากนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ได้เลือกมายังสถานที่แห่งนี้ก็คือเดอะมอลล์นครราชสีมาด้วย
ใช่ ครับ ฝึกการให้
ครับ
นะครับ นอกเหนือจากช่วงเทศกาลวิสาขบูชาเนี่ยในในในเดอะมอลล์เราที่นี่ทุกวันศุกร์เนี่ยผมก็มีห้องปฏิบัติธรรม
ครับ
เราใช้โครงการว่าวันศุกร์สุขใจใกล้ธรรม ทุกวันศุกร์หกโมงเย็น
ครับ
นะห้าโมงครึ่งนะฮะการกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์มาสอนธรรมะ แล้วก็มาสอนการปฏิบัติเจริญสติสมาธิ มาคุยธรรมะกันชั่วโมงหนึ่ง
ครับผม
ถือว่าเป็นการล้างแบตเตอรี่
ครับ
นะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์บางคนก็หยุดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมาแล้วก็มีสมาชิกเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
นี่ก็เป็นโครงการทำให้เขามีความรู้สึกว่า ธรรมะอยู่ใกล้ตัวเขามากขึ้น
ครับผม ท้ายที่สุดนี้ครับ เชื่อว่าผู้ชม ดี เอ็ม ซี ที่ได้มีโอกาสรับฟังก็เกิดแรงบันดาลใจนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีโอกาสที่จะได้ใช้ทั้งตำแหน่งหน้าที่หรือว่า
ครับ
ความตั้งใจเพื่อประโยชน์สำหรับตัวเรา แล้วก็ประโยชน์สำหรับคนรอบข้าง ก็ติดตามรับชมอยู่ อยากจะฝากอะไรไปถึงท่านเหล่านั้นครับ
ครับ ครับ ทุกวันนี้เราก็คงทราบข่าวในเรื่องของการที่สังคมเราก็มีความรู้สึกว่ากระวนกระวายใจ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ สิ่งที่เราเป็นห่วงที่สุดก็คือ สังคมที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวบุตรหลานของเรา เพราะฉะนั้นสังคมแรกๆก็คือครอบครัว ทำยังไงให้ครอบครัวเรามีความสุข แต่นี่ความสุขแบบนี้เนี่ยเป็นความสุขแบบไหนสุขแบบร้อนหรือสุขแบบเย็น ผมเชื่อว่าสุขแบบร้อนทุกคนก็เข้าใจ แต่สุขแบบเย็นอาจจะคนไม่ค่อยเข้าใจ สุขแบบเย็นตัวนี้หมายถึงว่าเราจะต้องอยู่ในความรู้สึกว่าเราทุกข์ใจน้อยลง ทุกข์ใจน้อยลงคือ ไม่ต้องเป็นต้องต้องมีกินมากมายอะไร แต่สังคมที่เราบอกอยากให้สุขเย็นเนี่ยก็คือให้ทุกคนมีความรักในครอบครัว และยังสามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ลดการเบียดเบียน ตัวเองคนอื่นและสังคม ผมได้ ทราบแล้วก็ได้ศึกษามาบ้างว่าการที่เราจะรู้สึกลดการเบียดเบียนรู้สึกว่าเราจะสุขเย็นเนี่ยต่อเมื่อเรามีศีลเป็นองค์หลักในการครองชีวิตเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนได้คำนึงถึงสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เป็น ได้เป็นผู้ที่วางรากฐานของโลกแห่งความสงบเย็นด้วยศีลเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตอยู่ในครอบครัวอยู่ในจิตใจของทุกๆคนแล้วบ้านเราจะสงบบ้านเราจะเย็นใจแล้วก็ใจเย็นสังคมเราใจเย็นประเทศชาติเราก็เย็นความเย็นนี้ชุ่มฉ่ำขอให้ศีลกลับมาอีกสักครั้งครับ
ครับผมวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติสนทนาในรายการและต้องอนุโมทนาบุญทุกๆบุญที่ได้ร่วมกับหมู่คณะสร้างสรรค์กิจกรรมทางพุทธศาสนาขึ้นด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นนะครับคุณปรีชาลิ้มอั่วผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้า TheMall นครราชสีมาให้เกียรติสนทนาในรายการนะครับกิจกรรมวันวิสาขบูชาที่เกิดขึ้นที่ TheMall นครราชสีมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ในช่วงเวลาที่เราจะได้สั่งสมบุญช่วงวันวิสาขบูชามีกิจกรรมเกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศไทยและทั่วโลกดังนั้นอยู่ใกล้ที่ไหนไปร่วมบุญที่นั่นนะครับท่านใดมีความปรารถนาหรือว่าอยู่ใกล้ๆกับ TheMall นครราชสีมาก็เรียนเชิญนะครับมาร่วมงานสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือการจัดกิจกรรมวันวิสาขบูชาพุทธบารมีงานบุญยิ่งใหญ่สุขใจใกล้ธรรมนะครับในปีนี้หัวข้อที่ให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาเติมเต็มความสว่างไสวแห่งปัญญาคือสังสารวัฏวงจรแห่งทุกข์นะครับกำหนดจัดงานวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงหนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้นสาม TheMall นครราชสีมานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง call center นะครับ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับหรือว่าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วิสาขโคราช ดอท คอม นะครับทุกท่านครับจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสอง วันนะครับที่จะได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันและเกิดขึ้นจากพลังความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของทุกภาคส่วนที่มารวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับวันนี้ได้ทั้งกิจกรรมที่เป็นกุศลได้ทั้งแรงบันดาลใจที่จะนำสู่การสร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไปนะครับอยู่ในภารกิจอะไรตำแหน่งหน้าที่อะไรเราสามารถใช้โอกาสนี้ในการสร้างบุญบารมีเพราะว่าสิ่งที่จะย้อนกลับมาก็คือความสุขใจ ความภูมิใจและความปลื้มใจนำสู่ประโยชน์ในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาลหรืออย่างน้อยก็ยุคโบราณกาลนะครับแล้วก็นำพุทธธรรมคำสอนนี้ให้เป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิตของผู้คนมากมายโดยเฉพาะอนุชนคนรุ่นหลังให้สามารถรู้ว่าเราเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิตและใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยทั้งภายในปัจจุบันภายในอบายภูมิและภายในสังสารวัฏอันยาวไกลครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการ DMC Variety วันนี้นะครับหากต้องการติดต่อรายการติดต่อทางอีเมลนะครับ ดี เอ็ม ซี ดอท วาไรตี้ แอท จีเมล ดอท คอม วันนี้ผมองอาจธรรมนิธาพร้อมด้วยแขกรับเชิญคุณปรีชาลิ้มอั่วและทีมงานนะครับที่เรามาใช้สถานที่ที่ห้างสรรพสินค้า TheMall นครราชสีมานะครับต้องขอลาไปก่อนครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
วิสาขบูชาเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วิสาขบูชาเป็นวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า